สารคดีเนื่องในโอกาสมหามงคลครบรอบ 338 ปี วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ราชวรมหาวิหาร ตอนที่ 17 ศูนย์วิปัสสนากรรมฐานนานาชาติ
ศูนย์วิปัสสนากรรมฐานนานาชาติของวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์เป็นสถานที่ที่คนไทยและคนต่างชาติได้เข้ามาปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน วัดมหาธาตุนี้ก่อนที่จะมีศูนย์ปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานนานาชาติ ก็มีพัฒนาการที่ยาวนาน คือการปฏิบัติกรรมฐานได้เริ่มมาหลายเจ้าวาดจนกระทั่งถึงหลวงพ่อเจ้าวาดรูปปัจจุบัน เราก็คงจะได้ยินได้ฟังเรื่องของสมเด็จพระสังฆราชสุกไก่เถื่อนที่ทรงเมตตาคุณ ถึงขนาดว่าสิงสาราสัตว์ก็มีไก่ป่าเข้ามาอาศัยอยู่ที่วัดเป็นจำนวนมาก ก็ด้วยพระเมตตาคุณของสมเด็จพระสังฆราชสุกไก่เถื่อน ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเจ้าวาดวัดมหาธาตุก็ส่งเสริมการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานเรื่อยมา และก็เปิดอย่างเป็นทางการ ก็ในสมัยสมเด็จพระพุทธาจารย์ อาจอาสภะมหาเถระ ได้นิมนต์เจ้าคณะพระสังฆาธิการ ผู้ที่มีความรู้มีความสามารถในทางวิปัสสนากรรมฐานมาประชุมร่วมกันตั้งแต่ปี 2496 เป็นต้นมา ซึ่งพระวิปัสสนาจารย์ที่มีชื่อเสียงก็คือท่านเจ้าคุณโชดก หรือว่าพระธรรมธีราชมหามุนี และต่อมาก็มีญาติโยมมาเข้าปฏิบัติกรรมฐานมากขึ้น ก็จึงได้มีการสร้างศูนย์วิปัสสนากรรมฐานนานาชาติ โดยสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ และวัดมหาธาตุได้ร่วมกันสร้างขึ้น เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับพระภิกษุสามเณรและก็ประชาชนทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศให้เข้ามาปฏิบัติกรรมฐานร่วมกัน กรรมฐานเนี่ยสิ่งที่ได้กลับไปก็ธรรมะนั่นแหละ คุณธรรม บางคนก็ไม่เคยนั่งกรรมฐานมาก่อน ไม่เคยเดินจงกรมมาก่อน ครั้นเมื่อได้มาเดินจงกรมมานั่งกรรมฐานแล้วก็เห็นความแตกต่าง เป็นความเห็นและก็ความเข้าใจที่เกิดขึ้นในตัวของผู้นั้นเอง อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญ